โอเคครับ มาพบกับ part ที่หกนะครับ น่าจะเป็น part สุดท้ายแล้วนะครับ ก็ในส่วนนี้ในส่วนของ part สุดท้ายเราก็จะมาเก็บรายละเอียดเกมนะครับว่า เกมยังมีข้อบกพร่องตรงไหนบ้างนะครับ อย่างเช่นเมื่อกี้เมื่อสักครู่เนี่ยผมทำให้ดูแล้วปรากฏว่าพอเรากดเริ่มเล่นเกมใหม่ ปรากฏว่าหน้าเล่นเกมเนี่ยเวลากับคะแนนมันไม่ได้ถูก reset ใหม่นะครับ เราก็จะมาจัดการให้มัน โดยการหลังจากที่เรา ให้ระบบเนี่ยไปกดคลิกแล้วระบบระบบกลับไปที่หน้าเริ่มเกมใหม่แล้วนะครับ แล้วก็ add system เพิ่มนะครับ add system เพิ่มเลือกที่ set value นะครับ เราจะให้เซตค่าสกอร์กลับไปเป็นค่าศูนย์คะแนนนะครับ จากนั้นก็ system เหมือนเดิม add system เข้ามา set value อีกครั้งหนึ่ง ครับ ทีนี้เราจะให้เซตค่าเวลา กลับไปเป็นที่ หกสิบ วินาทีนะครับ เท่านี้เวลาเราเริ่มเกมก็จะ เป็น หกสิบ วินาทีเหมือนเดิม โอเค ลองที่หน้าสุดท้ายดู เล่นที่หน้าสุดท้ายดูนะครับ ครับ พอเรากดปั๊บกลับมาที่หน้าแรก กดเริ่มเล่นนะครับ สกอร์คะแนนก็จะเป็นศูนย์ เวลาก็จะเป็น หกสิบ เหมือนเดิม ก็จะเริ่มนับถอยหลัง ทีนี้ เรามาดูหน้า gameplay ของเรานะครับ มันมีปัญหาอยู่ว่าเวลาเราเริ่มเล่นเกมเนี่ย ไอเทมมันโผล่ขึ้นมาก่อนนะครับ มันก็ มันทำให้บางที ดูแบบเหมือนมันเริ่มค้างเอาไว้นะครับ ยังไม่ได้เริ่มเล่นจริง วิธีการก็คือเราก็ ลากมันออกไปข้างนอกครับ อ่ะเราก็ลอง play ดู เล่นเกมมาก็จะยังไม่มีอะไรนะครับ พอผ่านไป ห้า วิแรก ก็จะมีไอเทมเกิดขึ้นมา แล้วก็ลองเล่นได้นะครับ แบบนี้ ถ้าเราคิดว่า เล่นแล้วมันโผล่ขึ้นมาเร็วไปนะครับ เราก็ไปแก้ไขในส่วนของเวลาเอา นะครับ ผมลองเล่นให้ดูปึ๊บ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  ปึ๊บ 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 สปอร์ต สปอร์ต อ่า สุดท้ายมันก็ไม่ทันเรา เราเทพครับ อยู่ที่ความเทพของคนนะครับ ตอนนี้ ครับ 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 โอ้โหใส่ผิดใส่ผิด export export อ่ะจบเกมได้คะแนน สี่สิบสอง คะแนนนะครับ ก็เริ่มเล่นเกมใหม่อีกครั้งหนึ่งจะกลับมาหน้านี้ กดเริ่มเล่นก็จะกลับมาโอเคเท่านี้ก็ ถือว่า สมบูรณ์แบบนะครับเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเหลือเพิ่มเติมก็แค่ใส่เสียงใส่อะไรนะครับ ที่เหลือเราก็ตกแต่งให้สวยงามด้วยตัวเองโอเคนี่คือเกม การสร้างเกมแนวประเภท แยกประเภทสิ่งของนะครับลองเอาไปประยุกต์สร้างเกม ของตัวเองดูนะครับ ที่เห็นบ่อยๆก็จะเป็นพวกเกมแยกขยะนะครับนี้เราจะเป็นแยกประเภทของเกม โอเคนะครับ อ่า ก็พบกันใหม่นะครับในการสร้างเกมต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ